สวดมนต์ อี พี ที่สามนะครับผมเป็นวันที่สอง เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับผม อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัสสาเทระมนุสสานัง พุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากายิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังวิปโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจิตราลิอริปุลิปุริอายุคานิอาสปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชรีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมะ ตวังมังส สันสัตถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปะชังทัสมิงกิเนวา ตัตตาปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิกาถังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะสกัตตวาพุทธรังตนังโอสถังอุตมังวรังโส หิตังเทมนุสสานัง พุทธเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสสเมนตุเตสกัตตวาธัมมรังตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปัสสมนังธัมมเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสสเมนตุเตสกัตตวาสังฆรันตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายังปาหุนายังสังคเตเช นะโสทินา นัสสันตุปัทวาสัพเพโรคาวูปัสสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัสสาเทระมนุสสานังพุทโธภควติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากายิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเววิปโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิธรรมจิตราลิอุปยานุภานิอาสปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมะตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมะโปสันถุโนทีปังกาเรเทโวสุโปเสถิกินจิเทโวเยสโกปชังทัสมิงกินเนวา ทันปิยัง กันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาถังชนานะนะชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สกัด สกัตตวาพุทธรังตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสัพเพทุกขาวูปัสเมตุเต สกัตตวาธรรมรังตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปัสเมปัสมนังธัมมเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเต สักกตวาสังฆรังตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังคเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุคโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัสสาเทโลมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากายิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจะตังเววิปโภวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิธรรมจิตตาลิปุริอนุภาลิอาสปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังมุญญะเขตังโลกัสสติ จินดามณีปิยังมะตัง ยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตมังวโปสันถุ โนทีปางกาเลเทโวสุโปเสถิกินเจเทโว เยสโก ปัจชังทัสมิงกินเนวาทันตาปิยังกันตังสาริปุตโตภวันตุเม สิทธิลาถังชนานะเย มณีจินดาปิยังจะทำทนังสัพเพชนาพหูชนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธลังตนังโอสถังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสัพเพทุกขามูปัสเมตุเตสักกัตวาธรรมรังตนังโอสถังอุตมังวรัง ปริลาหูปัสสมนัง ธัมมเตเชนะโสทินา นสันตุปัทวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเต สักกัตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังอาหุนายยังปาหุนายยังสังคเตเชนะโสทินานัสสันตุปัทวาวูปัส ปปัทวาสัพเพโลคาวูปัสเมนตุเต เบียร์ใส่ช้าหน่อยดิ แบตเหลือแปดเปอร์เซ็นต์ ชยาชชนากตาพุทธา เชวามมาลังสวาหนัง จตุสันสัญจา สัญจา สัพพัม เอ้ย เข้าไหม เข้าแล้ว อาจารย์ ละสังเย ปิวิงสุนาราสภา ตัณหังกาลาทโยพุทธาอัฏฐ วีสติ นา นายกาสัพเพปฏิทิตา มหังมัทธเกเตนุ มณิสลา สีเลปฏิทิโตมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตมหังหุเลสัมภ คุณากโล หะทะหะทะเยเม อนุรุโทสารีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโยปิทิ ภาคัสมิง โมคัมลาโน จะ วามะเก ทักขิทักขิเน เสวเนมหังอาสุงอนันท ลาหุโลส กัสสโปจะมหามาโนอุภาสุง วามโสกะเอ้ยตะเก เกสโตโปทิทาคัสมิงสุริโย วะปะถังกะโล นิสันโน สิริสัมปันโน โส โสภิโต มุนิปุคโว กุมารกัสสโปเถโลมเหสีจิตต วาทโกโหมหังวัฒเน นิจัง ปฏิถาสิคุณากโล ปุณโณ อังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันทสีวลีเถลา ปัจจอิเมชาตานาราเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราชิตวา ชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเชนะ อคังมะเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาเสทิคะเนเมตตา สุตกัง ทะทะชังขะทะชังคังปัจชโต อาสิวะเม อังคุลิมาลกัง ขันธโม ระปาริตัญจะ อา อาอาดานาทิยะ สุตันกัง อากาเสชทนัง อาสิเสสาปาการสันติตา ชินานา นาวะระสังยุตตาสัป ตปาการัง ลังกตา วาตปิตาทะสัญชาตาพาหิระนตุปัทวาอเสสา วินยายันตุอนัน ตชินะ เตชะสา วัสโตเมสังกิเจนะสัทธา สัมพุทธปัญชเล ชินะปัชชะระมัต ระมัตนะหิ หิ หิหิ เอ้ยวิหารันตังมาหิเตตะเล สัทธาปาเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภา เอเจวะมันโต สุขโตสุลโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัมธัมมานุภาวปาสิโตจารามิ ชนิปัญชเลติ พาหุสหสหปินิชิต มิตสานุพันตังสีเลขลังอุทิตโคราชเสนมาลังทานาทิลินมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวเตชนะมังคลานิ มาลาติเลกัมมภิ ยุ นิตสัมภตะ ลันติง โมรัมปนาระวกมะ ขมทายะยังขัง ขิขันทีสุทันตวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตจะสาโพจุเตชยมังคลานิ นาลากิลินคชวาลัง อธิมันตภูตัง ทาวะคะ ทาวะคิคิจักกมะสนีวะสุธารุนันตังเมตังภูเสกวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวจุเตชยมังคลานิ อุคิตะขันคะขมติหาทาสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะขะถัง ขุลิมาวรันตัง อินทีพิสังคตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวยเตชยมังคลานิสกัตตวะเอ้ยกัตตะ กัตตวนะ กันธมุทารังอิเอวะขัมพินิยา พินิยา จิตจายะทุกขวัจนัง ชนากายมัต เถสันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวยเตชยมังคลานิ สัจจะวิหายมติสัญจกา สัญจกะ วะ ทะเกตุง วาทาพิโลปิธามนัง อธิอันทภูตัง ปัญญาปฏิปะชาลิโตจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวยเตชยมังคลานิ นันโทปนันทภุชคังวภูธรรมมหิทัง ปุเตนะ เถระภุชเคนะธมาปะ ยันโต อินทูปเทชวิชินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุคาหะทิ ทิฏฐิภุชเคนะอุทาทะ หัตถังธัมมัง วิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณคเทนะชิตวามุนินโทตันเตชะสาภยเตชยมังคลานิ เอตปิพุทธ ชยมังคละอัฏฐคถายโย วาจโนทินาทิเนสารเตมตันที หิตวานาเนกวิวิธานิ จุปัทวานิโมขังสุขัน อธิมะเม เมเมตยะนโลสัปปโน มหา การุณิโกนาโถหิตายะสัปปะปานินาง ปูเรตวะตูเรตวาปานิมีสัมภาปันโนสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสักวัชเชนะโหตุเต ชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสัก กยานังนัตถิวัตโนเอวังตวัง วิชโยโหอิชยโสยะ ชยมังคะเล อัปอปราชิตปะลังเกสีเสปทิ โป โปคัลเล อภิเสเกสัมมาสัมพุทธานังอาคปโตปโมคติสุนัขตังสุมังคลังสุหภัตตังสุหุทิตังสุขโนสุโตจะ สุยิถังพรัมมจาริสุปะทะขีนังวาจากำนัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณังมโนกัมมังปฏิคิเตปะทักขิณาปะทักขิณากะ กัตตวา นากัตตเถปะทักขิเน ภาวตุ สัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ยาเทวตาสันติวิหารวิสินี รูเปคะเลโพ ทะคะเลตหิตหิตาธัมม ทาเนนะภวันเตปู ปูชิตา โสธิกโลเต ถะวิหารมัทะเล เถราจะมนานวกาจะภิกขโว เสลามิกาทานปฏิ อุปาสกาคามาจะเทสานิขมา จะอิสลาสปานภูตาสุขิตาอภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเคทชาตาอภโวป ปาติกา นิยานิตังธัมมวรัง อปิจเตสเพปิทุกขัสสะกโรตุสังขยัง ถาตุจิรัง สมันธัมโมธัมมทราจะคูปุปุคลาสังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะ หิตายะจะ อัมเหระขันตุสัม ธัมสัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปานุภานุนุยินุเนยามะ ธัมเม อริยัมปะเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโน พุทธสาลเนสัมมาทาลังปเวชันโตการาเทโวปวัสสันตุ วุติภาวายะ สันตานังสมิทธังเมตุ เมธนาเมธนิง มาตาปิตาจะอารัชชังนิจจังรักขันติปุตตกัง เอวังธัมเมนะ โรชาโนปัจชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปิตาจานิทุกขาพยันตาพยัมปิตา จะนิพพายาโลกัสสปตาจะนิโสนิโสกาโหนตุสัพเพปนิโน เอตวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังเทวาไอสัมสัพเพเทวันมะเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติทิ สัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายะ สีลังละขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรัปปตาปัจเจกานัจจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัมภโส โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะ สัพพะ ธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมภะสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งความ แห่งสัจจะอธิษฐานด้วยอานุภาพแห่งความเพียรอานุภาพแห่งการ บูชารัตนตรัยด้วยการสวดสวด การสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตรพระปิมและพระคาถาเหล่านี้ ขอ ความ สุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงจงเจริญทั้งโลกและธรรมธรรมด้วยด้วย ขอทวงเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วจงอวยพรให้แก่วัตถุมงคลยอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูจนตลอดวัตถุมงคล ทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปิมจงศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเถิด